สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel วันนี้กับผมอุ๊ชิตับ Channel วันนี้ก็ว่างๆเนาะพี่น้องก็จะมามัดเบ็ดครับ มัดเบ็ดในสูตรของตัวผมเองครับ ก็อาจจะ สูตรทั่วๆไปครับเหมือนเหมือนคนอื่นเขา แต่สำหรับผมแล้วยี่ห้อเบ็ดหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้มีปัจจัยอะไรมากมายที่จะเรียกปลาให้มากินเหยื่อ มันขึ้นอยู่กับ จังหวะที่เราวัดปลานะวัดปลานะมันจะเข้าปากเข้าตรงไหนในส่วนของปลาที่จะเกี่ยวปลาขึ้นมา จากน้ำได้แค่นั้นเองอ่าบางทีเบ็ดอะเบ็ดที่เรามัดเนี่ยพี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมจะ ให้ดูครับ นี่อย่างยี่ห้อนี้ครับพี่น้อง ปลามันไม่รู้หรอกว่าเบ็ดที่มันจะกินอ่ะมันยี่ห้ออะไรมันดูมันรู้แค่เหยื่อเหยื่อที่เราผสมแล้วก็โยนลงน้ำมันไปกินเหยื่อแต่จังหวะที่เราจะวัดปลาให้ติดเบ็ด ให้ให้ตัวเบ็ดนี้เกี่ยวปลาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละบุคคล ว่าทำยังไงให้มันจังหวะไหนวัดให้เบ็ดนี้เข้าปากปลาแค่นั้นเอง ส่วนคุณจะบอกว่ายี่ห้อนี้ดียี่ห้อนู้นดังยี่ห้อนี้นอกยี่ห้อนี้เอ่อมาจากลาวมาจากพม่ามาจากอะไรก็แล้วแต่เวียดนงเวียดนามหรือจะออสเตรเลียหรือจะอเมริกงอเมริกาผมไม่มีวันผมไม่เคยเชื่อครับพี่น้อง <laughs> ปลามันไม่รู้หรอกว่าเบ็ดยี่ห้ออะไรยังไงมันก็กินครับอ่ามันขึ้นอยู่กับสูตรเหยื่อเรามากกว่าเหยื่อเราทำยังไงว่า ปลามันคุ้นเคยว่าโอ้ยมันเหยื่อนี้มันคุ้นๆเหมือนแบบอืมไม่มีพิษไม่มีภัยมันมันไม่ระแวงประมาณนี้พี่น้องขึ้นอยู่กับการผสมเหยื่อแล้วก็เทคนิคการ เอ่อ เยื่อปลาวัดยังไงให้เข้า ปากเกี่ยวปากอ่าวันนี้ผมก็จะมามัดเบ็ดให้พ่อแม่พี่น้องดูในสูตรของผมเองครับพี่น้อง <laughs> พรุ่งนี้ผมจะออกล่าครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามชมคลิปผมแล้วกันผมจะออกล่าปลานิลครับที่บ่อล่าสุดที่ผมไปครับ บ่อลุงกำนันชุมพลครับ อย่างนี้พี่น้องเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับพรุ่งนี้ <laughs> วันนี้ก็มาชมผมมัดเบ็ดก่อนว่าผมมัดเบ็ดยังไงและมีใช้อุปกรณ์อะไรมั่งพี่น้องโอเคครับมาดูกันว่าผมมัดเบ็ดยังไงพี่น้องก่อนที่จะไปชมคลิปพรุ่งนี้กันเย่เย่ฝากกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องอุ๊ชิตับ Channel ด้วยนะครับ <laughs> เสร็จไปหนึ่งตัวแล้วครับ ใจดีตรงนี้ก็เรา หากาวร้อนมาหยอดอีกทีหนึ่ง เพื่อความแข็งแรง ของตัวเบ็ด นี่พี่น้อง แต่ว่าหลุดไหมโอกาสหลุดไม่มีแน่นอนครับ มีแต่รอจังหวะ ขาดอย่างเดียวครับพี่น้อง ชุด อีกชุดหนึ่ง นี่ครับเสร็จแล้ว ก็ตัดอันนี้เราก็ตัดเผื่อไปเลยพี่น้อง อันนี้ผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ตัดเผื่อไปเลย อ่า ผมก็จะใช้สายหน้าคู่ครับสายหน้าคู่ ส่วนตัวนี้ <coughs> ผมจะไม่มัดแต่ผมจะทำปมไว้ ผมก็จะทำเป็นสายสั้นสายยาว สายสั้นก็ ประมาณ หนึ่งฝ่ามือผมเลยครับสายสั้น สายสั้น เราดึงมาอีกประมาณหนึ่งฝ่ามือ นี่ประมาณนี้ครับหนึ่งฝ่ามือ นี่เป็นชิ่ง ชิ่งชิ่งหน้าสายสั้น อ่า ก็ ใช้แบบนี้ครับผมจะ มัดปมแบบนี้ ชึบนี่ ก็จะประมาณประมาณ หนึ่งฝ่ามือ จะเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรครับผมก็ตัดไปพี่น้อง ตัด โอ้ ไกลไม่คม นี่ชิ่งชิ่งสั้นแล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือชิ่งยาว ชิ่งสั้นอันนี้ชิ่งยาว ชิ่งยาวก็ประมาณสัก นี่ครับ เกือบเกือบปลายนิ้วเรา นี่คือชิ่งยาว ก็ประมาณนี้ แล้วก็ มัดไป ข้อดีการใช้เอ็นที่เล็กทำให้ปลา ที่มากินเบ็ด ไม่ระแวงครับพี่น้องถ้าเรา ใช้เอ็นที่มีขนาดใหญ่ นี่ ถ้าเราใช้เอ็นที่มีขนาดใหญ่ปลาก็จะระแวงระดับหนึ่ง นี่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมจะ เก็บรายละเอียดก่อน อืม ตรงนี้หน่อย อืม นี่ชิ้นยาวเสร็จเรียบร้อย นี่เศษ อ่าเดี๋ยวทำชิ้นสั้น ลนตรงนี้ก่อน อืม นี้ ใจดีเรามี กาวร้อนก็มา นี่ครับชิ่งสั้นกับชิ่งยาว นี่คือขนาดสาย ชิ่งสั้นกับชิ่งยาวนี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาประกอบกับตัวลูกหมุน ของผม ที่ผมไม่ไม่มัดกับลูกหมุนคือเราสามารถถอดออกได้ผมจะใช้ ไอ้ตัวเนี้ยที่ผมมัดเนี่ยสามารถถอดออกได้จะเกี่ยวไปอย่างนี้พี่น้อง เกี่ยวปุ๊บ สอดปุ๊บ คล้องปุ๊บ อืมแล้วก็ไล่สาย ไล่เก็บสายดีๆ จึ๊บนี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้พี่น้องนี่ลักษณะแบบนี้ สอดแล้วอ่าอันนี้คือชิ่งยาว ชิ่งยาวของผมก็ ที่ผมวัดประมาณฟุตหนึ่งขาดเหลือเกินนิดนิดหน่อยครับไม่เป็นไรนี่ชิ่งยาว นี่ครับชิ่งยาวส่วนชิ่งสั้นของผมก็ ทำเหมือนเดิมครับเหมือนชิ่งยาว สอดก็ไปในนี้ครับ สอดปุ๊บ คล้องปุ๊บสอดปุ๊บ พันขึ้นปุ๊บ ปุ๊บนี่ เสร็จเรียบร้อยอันหนึ่งชิ่งสั้นอันหนึ่งชิ่งยาว อามาดูพี่น้อง นี่ อันหนึ่งชิ่งสั้นอันหนึ่งชิ่งยาวนี่ครับ อันนี้เป็นสูตร ของผมเอง ส่วนบางคนก็อาจจะใช้ balance แตะแต่ของผมคืออันนี้คือ แตะหน้าดินเลยบางคนก็ชอบ balance แตะบางคนก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนครับอันนี้ของผม อันนี้เราก็ตัวนี้ เราก็ไป ใส่กับทุ่น นี่ครับทุ่นตะกัวแล้วก็มี stopper แล้วก็มี ทุ่นอ่าเพื่อที่จะ ตกสปิวนี่ครับเรียกว่าตกสปิวนี่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วพี่น้องหนึ่งชุดนี่ นี่เสร็จแล้ว นี่นะครับเป็นเทคนิคการ มัดเบ็ดตกปลาของผมนี่ครับง่ายๆครับง่ายๆง่ายๆก็ลองไปใช้ดูพี่น้อง ใครจะทำหนึ่งชิ่งก็ได้ใครจะทำสองชิ่งก็ได้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน นี่ครับ บางคนก็สะดวกใช้ชิ่งเดียว อ่า เวลาเราโยนเบ็ดไปอ่ะตัวนี้ก็มันก็จะมีตะกั่วลูกหนึ่งที่จะ มากดตรงนี้ อยู่ตรงพื้นอ่า เวลาปลามันกินก็มันก็จะกินเนี่ยดึงไปครับดึง มันทำให้ ตัวสายเอ็นที่มันอยู่ในตะกั่วรูดมาปุ๊บก็ตัวทุ่น กระตุกเราก็วัดได้เลยครับปลานี่ครับอ่า โอเคผมวันนี้ก็มามัดเบ็ดคร่าวๆที่ ผมไปตกเนาะให้พ่อแม่ พี่น้องได้ดูกันบางคนถามว่าพี่มัดเบ็ดแบบไหนได้ปลากินดีแท้นี่ครับสูตรผมก็จะใช้สูตรนี้อ่า ส่วนนี้ก็เป็นเทคนิคการ สูตรของมัดเบ็ดส่วนสูตรของเหยื่อก็อีกอีกแบบหนึ่ง เหยื่อของแต่ละคนใช้ตกปลาก็ไม่เหมือนกันส่วนผมก็จะมีสูตรของผมเองในการตกปลา อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเจอกันที่บ่อแล้วกันใครสนใจก็มาติดตามคลิปอุ๊ชิตับ Channel ได้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดตะพึดตะพือให้กับช่องเลยครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ